สวัสดีครับ วันนี้พาเข้าป่าครับ นี่เพื่อนๆมาเจอผลนี้นะครับ เพื่อนๆรู้จักไหม นี่คือผลของมะฮอกกะนีนะครับเพื่อนๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับเขาก็จะอยู่ในนี้อย่างนี้นะครับพอเขาแตกออกอันนี้ก็ร่วงมานะครับ ส่วนในนี้นะครับเขาก็จะเรียงด้วยเมล็ด เรียงเป็นชั้นๆชั้นๆอย่างนี้นะครับ เมล็ดเขาก็เบาๆบางๆนะครับนี่ปลิวได้นะ นี่คือเมล็ดมะฮอกกะนีนะครับ ที่พร้อมจะเจริญเติบโตแล้วนะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บเมล็ดมะฮอกกะนีกันครับ นู่นฮะต้นเขาครับ มะฮอกกะนีนะครับ ไม้ มีคุณค่านะครับ เนื้อไม้สวยงามมากเพื่อนๆดูดูดู ดูฝักครับ นี่ยกมาเป็นฝักเลย คุณค่าเขาก็ไม่น้อยหน้ากว่าไม้สักบ้านเรานะครับ มะฮอกกะนีนะครับ เป็นพืชนำเข้านะ จากต่างประเทศนะครับ ถิ่นเจริญเติบโตเขาเนี่ย ก็จะอยู่แถวอเมริกาใต้ไหมครับ แถวเส้นศูนย์สูตรแถวบราซิลนะครับเนาะ เราก็เอาพวกนี้นะครับ ไปฝังลงดินได้เลย เพาะพันธุ์ง่ายนะครับ โอ้ได้เม็ดเยอะเลย นี่แค่ฝักเดียวก็ได้เป็นสิบเม็ดแล้วนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ความสุขของคนปลูกต้นไม้ก็คือการขยายพันธุ์นี่แหละนะครับ เจออะไรก็ปลูกครับ <laughs> ได้หลายเมล็ดเลยครับ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน มองมาเห็นเหมือนจะร่วงหลายแล้วหลายลูกนะครับ แต่น่าจะปลิวๆอยู่บริเวณนี้นะ เดี๋ยวเราเดินหากันครับ นี่ครับอวบๆเยอะแยะเลย โอ้เยอะมากครับ นี่มาทางนี้เลย โอเคครับ วันนี้ ได้สามสี่สิบเม็ดแล้วครับ ว่างๆเราก็มาเก็บกันอีกนะเพื่อนนะ มะฮอกกานีครับ เดี๋ยวเราไปทำคลิปเพาะกันนะ ผมก็จะเพาะใส่กระถางรวมเลยก็เรียงเม็ดลงไปนะครับ เม็ดไหนเกิดก็แยกใส่ถุงดำเอาเนาะ วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ไปปลูกในสวนเรานะครับ ต้นมะฮอกกานีต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับเนาะเขาบอกว่าเขา นิยามของมะฮอกกานีเขาเรียกว่าไม้ทำกีตาร์เพื่อนๆนะแต่จริงๆประโยชน์ใช้งานเขาเยอะแยะกว่านั้นนะครับ แล้วก็ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราบ้านพันไม้พอเพียงจ้า สวัสดีครับ